หน้าลูกเป็นผื่น ผื่นแดง แห้งลอกเป็นขุย คันมาก ผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ผื่นแพ้น้ำลาย ผื่นกลากน้ำนม ผื่นเซ็บเดิร์มที่หน้าลูก ทาครีม ทายาอะไรให้หาย สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะ เด็กเอง โครงสร้างผิวยังไม่แข็งแรง ภูมิคุ้มกันยังไม่ดี เวลาไปสัมผัสสารที่ทำให้แพ้ก็จะยิ่งแพ้เยอะ อักเสบ เกิดผื่นตามมา และตอนนี้ก็มักพบว่าเด็กๆเองเป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังกันเยอะมากขึ้น ซึ่งโรคนี้เจอเยอะเลยนะคะ ในน้องเด็กที่อายุน้อยกว่า 1 ปี เด็กเล็ก รวมถึงเด็กโตก็เจอได้ อาการที่พบคือผื่นแดง แห้งลอก เป็นขุย คันมาก รบกวนสุขภาพลูกและคุณภาพการนอนทำให้ลูกหลับๆตื่นๆ และอาการคันเก่าก็ก่อให้เกิดการอักเสบติดเชื้อแบคทีเรียตามมาได้ สาเหตุของโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังคือ 1. พันธุกรรม คุณพ่อคุณแม่เป็นก็อาจส่งผลให้ลูกเป็นตามได้ 2. ตัวของเด็กเอง โครงสร้างผิวยังไม่แข็งแรง สารที่ให้ความชุ่มชื้นยังทำงานได้ไม่ดี เสียความชุ่มชื้นได้ง่าย ผิวเด็กจึงแห้งง่าย พอผิวลูกแห้งไปเจอสารก่อภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่นแมลงสาบ สารเคมีต่างๆ เช่นน้ำยาซักผ้าหรืออาหารที่ลูกแพ้ อากาศที่หนาวหรือร้อนจัดหรือการติดเชื้อที่ผิวหนัง รวมถึงฝุ่น PM 2.5 ที่สัมผัสเป็นเวลานาน เหล่านี้ก็จะกระตุ้นทำให้ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังกำเริบขึ้นมาได้ ดังนั้นการดูแลผิวลูกไม่ให้เป็นผื่นจึงสำคัญมาก 3 ข้อดังนี้ค่ะ 1. อาบน้ำอุณหภูมิห้องไม่ใช้น้ำอุ่นจัด อาบน้ำใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที 2. ภายหลังอาบน้ำเสร็จซับผิวลูกพอหมาดทามอยเจอไรเซอร์ทันทีเพื่อล็อกความชุ่มชื้นของผิวลูกไว้ ตามด้วยครีมทาผื่น Dermodacyn Eczema Care Gel หลอดนี้ ที่มีงานวิจัยรองรับและมีวิจัยเชิงคลินิกที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและปลอดภัย ผลจากการศึกษาในผู้ป่วยเด็ก ซึ่งเป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังที่ใช้มอยเจอไรเซอร์ควบคู่กับ Dermodacyn Eczema Care Gel วันละ 2 ครั้ง พบว่าอาการโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ Dermodacyn Eczema Care Gel มีส่วนประกอบหลักคือกรดไฮโปคลอรัสกรดอ่อนๆชนิดหนึ่งที่ผลิตออกมาจากเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อปกป้องต่อต้านเชื้อโรค ซึ่งกรดไฮโปคลอรัสนี้เป็นสารจากธรรมชาติชนิดเดียวกับที่มนุษย์สร้างขึ้น จึงมีความปลอดภัย กรดไฮโปคลอรัสออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อรา ลดการอักเสบใช้ได้ทันทีเมื่อมีอาการผิวหนังอักเสบ ระคายเคือง แพ้ แดง คัน และลดอาการคันจากโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังได้อย่างตรงจุด และมีไดเมทิโคนที่ช่วยล็อกผิวหนังให้มีความชุ่มชื่น ครีมทาผื่น Dermodacyn Eczema Care Gel หลอดนี้ไม่ว่าลูกจะเป็นผื่นแพ้น้ำลาย ผื่นกลากน้ำนม ผื่นเซ็บเดิร์ม ผื่นลมพิษ ที่มีอาการผื่นแดงแห้งลอกเป็นขุยคันมาก สามารถใช้ครีมทาผื่นหลอดนี้แก้ปัญหาได้ ทาหน้าทาตัวแขนขาลูกได้ใช้ได้กับลูกน้อยตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิด รวมถึงใช้ได้กับทุกคนในครอบครัว ไม่มีสเตียรอยด์และแอลกอฮอล์อ่อนโยนปลอดภัยแม้ทาผิวหนังบริเวณรอบดวงตารอบจมูกและรอบปากเขย่าหลอดและบีบทาลงบนผิวหนัง ลักษณะเป็นเนื้อเจลอ่อนโยนต่อผิวหนัง ทาหลังอาบน้ำหรือทาได้แบบครั้งเมื่อลูกมีอาการผิวแห้งคันจะช่วยบรรเทาอาการ และสามารถใช้ได้ต่อเนื่องยาวๆได้เลยค่ะ เพราะไม่มีสเตียรอยด์และก็ไม่มีสารอันตรายใดๆ Dermodacyn เป็นสินค้าที่มีสิทธิบัตรจากอเมริกาด้วยยิ่งทำให้เรามั่นใจในคุณภาพ มาต่อที่การดูแลผิวลูกข้อที่ 3 นั่นก็คือเลี่ยงปัจจัยกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกแพ้อาหารก็ต้องเลี่ยงอาหารที่ทำให้ลูกแพ้ ไรฝุ่นแมลงสาบดูแลบ้านให้สะอาด สารเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าหรือสบู่ อากาศที่ร้อนหรือหนาวจนเกินไปและความเครียด หลีกเลี่ยงการพาลูกออกไปสัมผัสบริเวณที่มีฝุ่น PM 2.5 ปริมาณมาก หากจำเป็นต้องออกจากบ้านเมื่อกลับถึงบ้านรีบอาบน้ำให้ลูกทามอยเจอไรเซอร์ควบคู่ครีมทาผื่น Dermodacyn Eczema Care Gel หลอดนี้ป้องกันไว้นะคะ เด็กกับผื่นเป็นสิ่งที่ต้องเจอและโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ สิ่งที่ทำได้คือควบคุมไม่ให้ผื่นกำเริบ เลี่ยงปัจจัยกระตุ้นและดูแลผิวลูก ครีมทาผื่น Dermodacyn Eczema Care Gel หลอดนี้มีติดบ้านไว้ ลูกเป็นผื่นปุ๊บทาปั๊บลดคันลดผื่นฝากแม่ๆกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ